สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวิมลพรหมประสาทค่ะ ผู้รับผิดชอบโครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพและเด็กไทยฟันดีของโรงเรียนราษฎ์บำรุงค่ะ สำหรับโครงการนี้นะคะ ก็ได้ดำเนินการมาประมาณ9 ปีค่ะทำให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จนะคะ วัตถุประสงค์ของโครงการนี้ก็คือ ช่วยให้นักเรียนเนี่ยมีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่ดีค่ะแล้วก็ให้ฟัน นักเรียนนี้แข็งแรงสะอาดนะคะก็เลย ทำให้บางทีทำให้ผลการเรียนเนี่ยผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเนี่ยสูงขึ้นด้วยถ้าเด็กมีสุขภาพดีแล้วก็ได้ไปประกวดนวัตกรรมนะคะคือน้ำยาบ้วนปากก็ได้ รับรางวัลชนะเลิศระดับจังหวัดมาค่ะ นอกจากนี้ก็ได้ประกวดเครือข่ายนะคะเครือข่ายเด็กไทยฟันดีของสำนักงานเขตพื้นที่ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะเขตหนึ่งก็ได้รับ โล่แล้วก็พร้อมเงินรางวัลนะคะอันดับที่1นะคะ ทำให้มีความภาคภูมิใจนะคะ โครงการนี้ก็ได้ประสบความสำเร็จมากทำให้ ดิฉันนะคะผู้รับผิดชอบรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากค่ะที่ทำให้ นักเรียนโรงเรียนราษฎ์บำรุงนี่มีฟันที่ดีนะคะแข็งแรง ไม่เที่ยว มีอาการเจ็บปวดเวลาเรียนหนังสือนะคะ
ครับสำหรับองค์การบริหารส่วนตำบลขุนทะเลนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องการสนับสนุนสถานศึกษานะครับโดยเฉพาะสถานศึกษาในเขตพื้นที่ของตำบลขุนทะเลโรงเรียนราษฎ์บำรุงนะครับเราดำเนินการเรื่องการสนับสนุนเรื่องของสุขภาพและอนามัยของเด็กๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับผมนั้นได้สนับสนุนเรื่องของอาหารกลางวัน 100% เต็มสำหรับนักเรียนทุกโรงเรียนในเขตพื้นที่ ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และก็สิ่งที่สำคัญก็คือว่าตำบลขุนทะเลนั้นนะครับเราเป็นตำบลสร้างสุขภาวะเพื่อขยายผลสู่ตำบลเครือข่ายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราเน้นเรื่องของสุขภาพนะครับเราเน้นเรื่องการไม่ใช้สารเคมียาปราบศัตรูพืชเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนตลอดถึงนักเรียนของเรานั้นนะครับได้มีการ รักษาสุขภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรามีการรณรงค์ป้องกันนะครับไม่ให้เกิดภาวะโลกร้อนตลอดถึงสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่า ทุกโรงเรียนในวันนี้นะครับเราได้มีการสนับสนุนผลักดันจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อที่จะขับเคลื่อนภารกิจให้กับเด็กนักเรียนทุกคนนั้นนะครับได้มีสุขภาพดีกันทั่วหน้า
ทำไมแปรงฟันแล้วฟันยังผุ บอกที่ได้ไหมใครที่รู้หรือเพราะว่าฟันซี่นั้น มันมีรู ลึก
ครับการในเรื่องของการดูแลส่งเสริมทันตสุขภาพในกลุ่มเด็ก นะครับเด็กเล็กหรือไม่ก็เด็กประถมนะครับเด็กนักเรียนอะไรทั้งหลายนะครับ ผมเชื่อว่าเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้เด็กมีสุขภาพฟันที่ดีนะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องขึ้นกับความร่วมมือของทุกๆภาคส่วนทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องตั้งแต่ระดับโรงเรียนนะครับกรรมการโรงเรียนตั้งแต่ผู้ปกครองชุมชนที่เกี่ยวข้องแล้วก็โดยการสนับสนุนจากเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องการส่งเสริมสุขภาพตั้งแต่โรงพยาบาล สถานีอนามัยแล้วก็สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดรวมทั้งศูนย์อนามัยทุกๆเขตนะครับซึ่งจะส่งผลให้นักเรียนมีสุขภาพช่องปากที่ดีนะครับเรามีทันตบุคลากรในจำนวนที่ไม่ถึงกับมาก นะครับแต่ก็เป็นระดับที่เพียงพอต่อการดูแลทันตสุขภาพทั้งจังหวัด แล้วก็มีความมุ่งมั่นที่จะดูแลให้เด็กนักเรียนเด็กวัยเรียนแล้วก็เด็กตัวเล็กทั้งหลายมีสุขภาพช่องปากที่ดีครับ
ถึง เมื่อเศษอาหาร มันสะสม ยิ่งทำให้จุลินทรีย์เจ้าเชื้อตัวดีมันมีเยอะต้องซีแลนเคลือบหลุมป้องฟัน เมื่อซีแลนป้องกันฟัน
สวัสดีครับ ในนามของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราช ในการพัฒนานักเรียนเพื่อที่จะให้มีสุขภาพดีโดยขณะนี้เนี่ย สุขภาพภาวะช่องปากของเด็กก็จะมีปัญหานะครับ ในส่วนของเขตพื้นที่การศึกษาเองจะร่วมกับโรงเรียนเพื่อที่จะ ดูแลนักเรียนให้มีการจัดกิจกรรมทั้งกิจกรรมการแปรงฟันหลังอาหารกลางวัน การที่จะร่วม กันรณรงค์ในการที่จะงดจำหน่ายอาหารที่มีปัญหากับสุขภาพฟันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกอมน้ำอัดลมขนมกรุบกรอบ ทั้งนี้ในการที่จะให้เด็กมีสุขภาพดีนั้นจะส่งผลต่อการเรียนของนักเรียนทำให้คุณภาพของผู้เรียนดีขึ้นครับ
ต้องซีแลนอุดรูที่มันลึกลึกให้ง่ายเพื่อทำความสะอาด ต้องซี
นะครับในเรื่องของแนวคิดในเรื่องของการพัฒนาสุขภาพนะครับของเรียนก็คือการพัฒนาเด็กให้เป็นคนเก่งคนดีคนที่มีความสุขนะครับทางโรงเรียนนี้เราดำเนินการค่อนข้างที่จะแปลกไปกว่าเพื่อนนิดหนึ่งนะครับเราเอา โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพนะครับมาเป็นแกนในการที่จะพัฒนาโรงเรียนนะครับก็เราเชื่อว่าหากว่านักเรียน มีความรับผิดชอบนะครับสามารถที่จะแปรงฟันเองได้สามารถที่จะทำความสะอาดโรงอาหารเองได้สามารถที่จะทำความสะอาดห้องน้ำเองได้นี่เราถือว่าเราเชื่อว่าเด็กมีระเบียบวินัยนะครับในการที่จะดำเนินการถ้าเด็กมีระเบียบวินัยแล้วเนี่ยแสดงว่าเด็กมีคุณธรรมจริยธรรมแสดงว่าเด็ก มี ทักษะในเรื่องของการอ่านการเขียนการคิดนะครับทำให้เด็กผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนดีสูงขึ้นนะครับเพราะนั้นกล่าวโดยสรุปก็คือโรงเรียนราษฎ์บำรุงของเรานะครับเราเอาสุขภาพของนักเรียนเป็นเกณฑ์เพราะเราเชื่อว่าถ้าเด็กมีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่ดีแล้วนะครับเด็กสามารถที่จะมีคุณธรรมได้เด็กสามารถที่จะมี ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้นนะครับก็เป็นแนวคิดหลักของเรานะครับที่เราพัฒนาสุขภาพเป็นแกนแล้วก็จะนำไปสู่อย่างอื่นนะครับขอบคุณมากครับ
ต้องซีแลนเคลือบหลุมป้องฟัน เมื่อซีแลนป้องกันฟันผุ ต้องซีแลนอุดรูที่มันลึกลึกให้ง่ายเพื่อทำความสะอาด ต้องซีแลนเคลือบหลุมร่องฟัน เมื่อซีแลนป้องกันฟันผุ ต้องซีแลนอุดรูที่มันลึกลึก เพื่อฟันเราดี เพื่อวันดีๆเพื่อฟันดีๆของเรา